เรื่องโทรศัพท์ก็ซิมการ์ดนะซื้ออยู่
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ร่วมอวยพรหน่อย ก็ บูมก็ขอให้บูมสมชื่อนะครับก็ขอให้ชื่อเสียงของบูมกระจรกระจายรวมทั้งดึงเอาชื่อเสียงของประเทศไทยให้ชื่อเสียงโด่งดังขึ้นไปด้วยโดยเฉพาะกีฬาเทนนิสก็อยากให้ บูมประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังทุกประการขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ไม่ถ่ายรูปเค้กด้วยแล้วถ่ายรูป
สองสาม
หนึ่งสองเฮ้ ร้อยทุกคนได้กระเป๋าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปถึงที่โรงแรม นะครับ ประมาณ
No problem at all.
ไม่จากข้างใน
Yes, of course.